แอปส้มคืออิหยัง ฮะ
ปี้ไง
อ๋อเฮ็ดจั่งใด สินค้าเขาบ่ทันดังทุกคนมันก็ไปหลายๆแอปบ่ได้หลายคนเป็นค่ะคนดังๆใช่ของพี่กุ้งก็เป็นหมดเป็นหลายคนก็ ทำใจค่ะ ทำใจ ใช่ป่ะ อืม บักม่วงยี่ห้อเนี่ย ที่ซื้อมา คือบางยี่ห้อมันจะแบบให้พริกเกลือมาไม่อร่อยอะยี่ห้อเนี้ยพริกเกลืออร่อย
อันนั้นอะไรกุ้งเหรอ เออใส่ตู้ ไม่ เก็บเลย
อืม แม่แหม่มยังไม่กลับยังค่ะ แม่ขึ้นไปดูอาโล่ไลฟ์นานอยู่อาโล่ไม่เป็นไรแน่นอนค่ะเพราะว่าอาโล่อยู่บ้านค่ะหนูอ่ะเหนื่อยค่ะ หนูถ่ายละครเหนื่อยมาก อาโล่ไม่เป็นไรค่ะอาโล่อยู่บ้านนั่งขายของชิวๆแอร์เย็นสบาย อาโล่แค่อาจจะขึ้นไปอาบน้ำหรืออาจจะนอนหลับหรืออาจจะออกกำลังกายค่ะ วันนี้เราดูหน่อยไม่หงอยค่ะคุยกับหนูตลอดพักเที่ยงก็หนูพักเที่ยงพักกินข้าวตะกี้ก็คุยกันอยู่ พี่พี่อย่าคิดไปเองนะบางทีบางอย่างอ่ะมันไม่ได้มีใครเป็นอะไรเลย เพราะว่าพอแบบพี่ๆแบบ พูดแบบเนี้ยหนูก็รู้สึกว่าแบบ หนูก็นอยอ่ะหนูนอยตัวเองว่าแบบเอ้าแล้วหนูล่ะหนูแบบหนูดูแบบ หนูดูแย่หรอหนูดูไม่อะไรหรออย่างเงี้ยแบบหนูรู้สึกแย่กับตัวเองอ่ะเข้าใจไหมแบบแต่หนูก็อาจจะคิดมากไปเองแหละ แทนที่ว่า หนูไม่รู้สิหนูรู้สึกว่าเอ้าหนูผิดที่หนูไม่ได้ขึ้นไปดูเขาหรออย่างเงี้ยทั้งที่แบบหนูทำงานจากข้างนอกมาหนูเหนื่อยมากเลยนะ หนูทำงานจากข้างนอกมาหนูโคตรเหนื่อยเลยหนูไม่ได้แบบทุกคนไม่ได้เห็นบรรยากาศในการถ่ายทำของหนูว่าหนูถ่ายทำว่ามันเหนื่อยแค่ไหนบางวัน ไม่ได้ตากแดดก็ดีไปแต่บางวันที่มันเอาดอตากแดดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูเฉยๆแหละ
ตื่นไปตั้งแต่6 โมงเช้าอะบ่ได้นั่งพักจักเที่ย อย่า
นี่ไงเขาก็บอกหนูนะว่าเนี่ยพี่เขาส่ง แซลมอนส่งอะไรมาให้กิน ก็ทักบอกกันคุยกันตลอด เขาไม่ได้แบบ เขาไม่ได้นอยไม่ได้หงอยไม่ได้อะไรเลยค่ะไม่ได้เป็นอะไรเลย คือแบบ บางทีก็ต้องเป็นหนูด้วยซ้ำที่กลับมาแล้ว ต้องมีคนเดินมาหา หนูมาปุ๊บหนูก็หิวข้าวหนูก็มานั่งกินข้าวเลยค่ะแล้วหนูก็ขึ้นไลฟ์คุยกับทุกคน หนูเลยยังไม่ได้ขึ้นไป
อันนี้เป็นตาแซ่บ แกง
แบบ ขอโทษที่ทำตามใจทุกคนไม่ได้ ขอโทษที่ไม่ได้เป็นอย่างที่ ทุกคนต้องการแล้วก็บางคลิปที่ มีคอมเมนต์ที่แบบ หนูไม่น่ารักหนูเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยแบบ บางทีอ่ะ หนูจนไม่อยากขึ้นไลฟ์อ่ะหนูรู้สึกว่า
แซ่บเลย
หนูจะต้องทำยังไง ถึงจะถูกใจทุกคนแต่หนูก็คิดว่าหนูก็ไม่สามารถทำถูกใจทุกคนได้ คือหนูเป็นนักร้องใช่ปะหนูไม่ได้มาแบบ นั่งไลฟ์ให้ทุกคนดูทุกวัน แต่ทุกวันเนี้ยหนูต้องมานั่งไลฟ์ให้ทุกคนดูทุกวันแล้วหนูอะ อารมณ์บางวันหนูก็เป็นอีกแบบนึงบางวันหนูก็เป็นอารมณ์นึงอะ คือหนูต้องมานั่งไลฟ์ให้ทุกคนเห็นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของหนูในแต่ละวันซึ่งอารมณ์หนูในแต่ละวันมันก็ไม่ได้เหมือนกัน หนูก็ เอาจริงหนูก็กินยาประสาทอยู่หนูกินยาสุขภาพจิตหนูอยู่หนูก็แบบพยายามแบบทำให้มันดีที่สุดในหน้าที่ตรงนี้ที่แบบ ที่ทุกคนต้องการให้มันเป็นว่าจะต้อง พูดดีๆนะจะต้อง อารมณ์ดีๆนะอะไรเงี้ยอย่างเมื่อคืนเงี้ยหนูแบบ หนูแบบหนูรู้สึกแย่จริงหนูแบบ หนูปิดไลฟ์หนูนั่งร้องไห้เลยว่าเพราะว่าหนูรู้สึกว่าแบบ มันดิ่งอ่ะ มันดิ่งแล้วก็หนูไม่สามารถไลฟ์ต่อได้เลยเมื่อคืนเพราะว่า มัน ไม่รู้อะมัน
กินหมดจ้ะ
เหมือนเราไม่ได้ทำอะไรผิดอะแล้วอยู่ๆตะกร้ามัน
กินหมดจ้ะ สอง
โดนลบอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นหลายครั้ง ก็เลยแบบเฟลมากเมื่อคืน เนี่ยเห็นไหมพี่บอลลูนไม่แจ้งเขาว่ากูบอกแล้ว ต้องแจ้งตลอด คือแบบ เข้าใจไหมทุกคนแต่ก่อนคือหนูไม่ได้มานั่งไลฟ์ทุกวันทุกคนก็เลยอาจจะไม่ได้ เห็น ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตทั้งหมด จนวันหนึ่งมานั่งไลฟ์ทุกวันมันก็เลยต้องมาเห็นการ ใช้ชีวิตทั้งหมดแล้วหนูก็มานั่งคิดหนูไม่ได้ว่าหนูถูกนะ หนูก็คิดนะว่าหนูผิด บางคลิปออกไปอย่างเงี้ยแล้วคนว่าหนูเงี้ยหนูเห็นนะแล้วหนูก็คิดนะว่าหนูผิด ว่าแบบ หนูโทษตัวเองมากๆเลยนะ แต่หนูโทษตัวเองแต่หนูกลับมาคิดว่า หนูจะต้องควบคุมตัวเองยังไงวะเวลาไลฟ์แล้วหนูเครียดเองที่หนูจะต้องทำยังไงเวลาไลฟ์จะถึงจะต้องเป็นคนอ่อนหวานและ คือบางทีอ่ะการบ่นของหนูอ่ะหนูไม่ได้คิดอะไรเลยนะแต่ว่าคนอื่นบ่นมันอาจจะดูตลกดูเฮฮาดูแบบ ดูตลกอ่ะเราก็บ่นแบบตลกตลกไม่ได้คิดอะไร แต่คนอื่นที่มองเข้ามาความเป็นหนูอ่ะบ่นแล้วมันดูมันเป็นตาซังไหม